ใช่ก็คือเริ่มต้นจากต้นปีวันเกิดหนู
อืม
เออ
เฮ้ยแล้วมันออกอะไรเนี่ย ว้าย
ถูก
ไม่ถูก
แล้วเธอจำได้หมดเลยเหรอ
เปลี่ยนประเด็นเลยแล้วเรื่องนี้เราถาม
เออ ปกติเราเล่นหวยบ่อยไหม
ค่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
เข้าทางเลยสิอมรินทร์มึงอ่ะ
ว้ายอย่ามาพูดคำว่าห่วยนะคะ
เออเออลอตเตอรี่
อ่าลอตเตอรี
ลอตเตอ่รี่
ลอตเตอรี่ ปกติเราชอบเล่นไหมลอตเตอรี่
เออ
ค่ะก็เล่นบ้างนิดหน่อย
ถามแล้วนิดหน่อยทำไมถึงชอบเสี่ยงโชคลูก
อืม
ก็หนูอยากรวยทางลัดอ่ะ
เออ
<laughs> ก็ทำงานมันเหนื่อยอะเห็นไหม
เออเออจริง
ก็ 7 วันการละครก็ผ่านมาแล้วเราก็หวังอยากจะคิดว่าเฮ้ยอยากรับงานแบบตามใจเราบ้างปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้
อืม เออ
อ่ะแล้วถ้าเข้าลูกรางวัลที่หนึ่งเลิกทำงานเลยไหม
ย ก็เดี๋ยวรับปีละเรื่องนะคะ
อ๋อ
ตรงนี้เลย
แต่ฮานะวันนี้ที่ไม่ได้ถูก
แต่ตอนนี้ รับ7 วันไปก่อน
ติดต่อมาได้เลยค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆคิวยังได้อยู่
ปกติเราไปขอเลขอย่างนี้จากไหน
เออ
อุ้ยต้องเปลี่ยนน้ำเสียงด้วยอะ
อ่ะไม่มันต้องให้ลึกลับไง
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ปกติแล้วอะหนูไม่ใช่คนที่แบบว่าไปไหว้ขอเลขที่ต่างๆแต่ว่าจะเป็นแนวที่แบบเหมือนเห็นใครที่เหมือนเขาแบบ
อืม ซื้อเยอะเอเหรอ
ไม่ใช่เหมือนเห็นคนขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
อ่ะ
ใช่น่าสงสารแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากอุดหนุนเขาอยากช่วยเขาอย่างนี้
อ๋อ
เกี่ยงอะไรสักอย่าง
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับ
ค่ะก็ชุดละ10 ใบ5 ใบ
อุ้ย
เรามีงบไหมว่าแต่ละงวดเรามีงบซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่
ไม่จำกัด
เออเคยซื้อเยอะสุดเท่าไหร่ลูกเคยหมดเยอะสุดที่ไปอุดหนุนเขาเนี่ย
ไม่เยอะค่ะก็หลักพัน
อ๋อ 9,900
อืม
199 บาท
อ่ะแล้วเคยได้บ้างไหมเคยถูกบ้างไหม
ก็เนี่ยค่ะที่กำลังจะเล่าว่าเมื่อตอนต้นปีอ่ะเดือนมีนาคมใช่ไหมคะก็คือวันเกิดหนูแล้วหนูกำลังถ่ายหนังเรื่องหนึ่งกับพี่คริส
อืม
อ่า
พี่คริสคริสสิงโตอะค่ะแล้วพี่คริสเขาก็ซื้อให้หนูเป็นของขวัญวันเกิดเพราะว่ามันไปถ่ายวันเกิดหนูพอด
อ่าฮะ อ๋อ
ี ก็ถูกไป3 ตัว
เอ
อุ้ย
้ย
พี่คริสให้โชค
สามตัวตรงเลยเหรอ
3 ตัวตรงค่ะลอตเตอรี่
ตัวหน้า
เออ
นะคะ
ตัวหลัง
ลอตเตอรี่เออ
ตัวหลังตัวหลัง
ใบเดียวใช่ไหมใบเดียว
เออ
2 ใบ
สองใบอุ้ยรวยเลยสิ
ได้มา 6,000 บาท
442
หมดแล้ว
อันนี้คือถูกรางวัลใหญ่สุดของเราเลย
ค่าน้ำมันหมดแล้วยายลาบอก
ใช่ไปถ่ายบางแสนด้วย
อันนี้
ตรงเจ้าพ่อแสน
อ๋อ
เออ
ไปซื้อลอตเตอรี่ตรงเจ้าพ่อแสนแล้วพี่คริสก็คือไปหยิบมาให้แบบที่ไม่ได้ตั้งใจ
เออ เออ
แล้วเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกไปให้คิดไหม
แล้วก็ถูกเลย ค่ะ
เอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกไปพันคิดไหม
ไม่ได้พัน
เออ
นี่ถูกรางวัลใหญ่สุดของเราเลยในชีวิต
ใช่ค่ะ
ความหวังเราคืออะไรคะการเล่นลอตเตอรี่
<laughs> ก็เป็นนักสู้16 วัน
อ่า
ชีวิตเรามันต้องสู้
เออ
เออ
คือมันต้องสู้อ่ะ
ถ้างวดไหนมันไม่ได้ซื้อมันจะมีอาการยังไง
<laughs> มันจะเคี้ยวงอกค่ะ
คือยังไง
เคี้ยวงอกเป็นยังไงอ่ะ
มันจะเริ่มกลายร่างอ่ะเล็บเริ่มยาวเขี้ยวเริ่มงอกอะไร
เออ
แล้วยิ่งถ้างวดนั้นเลขที่เราคิดมันออกด้วยอะ
อย่างเงี้ยตัวเริ่มเปลี่ยนสี โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
เคล็ดลับการเลือกของเลขเราคืออะไรอ่ะ
เคล็ดลับเหรอ
เออการเลือกเลขของยาดามันนึกขึ้นในหัวหรือว่าเห็นอะไรถึงจะแบบเอาไปซื้อ
มันจะเป็นแนวคุยกับแม่ซื้อ
อ่า
อ่ะเฮ้ยแต่หนูว่าให้เลข
คุยเลขกัน ประเด็น
กับพี่ๆแฟนคลับถูกทุกงวด
อุ้ย
โอ้
เอาจริงเหรอเนี่ย
เธอไม่หวยเก่งเหรอ
ใช่ค่ะใบหวยเก่งสามตัวก็คือออกหมด
คือเรา
ใบเลขใบเลข
เลยแต่ว่าไปสลับกันนะว่าแบบเราจะซื้อเลขไหนเจอลอตเตอรี่อันไหนอะไรอย่างงี้
อ่า ก็คือเราบอกไปเลข1 ถึง 9
ฮะ
แฟนคลับก็เลยซื้อถูก
<laughs> สามตัว
แต่ว่าเราก็จะไม่ถ้าซื้อเองจะไม่ค่อยถูกแต่
เออ
ใช่ค่ะถ้าซื้อ
ถ้าจะบอกคนอื่น
เออ
เองจะไม่ถูกใช่
ได้
เออดวง
เหมือนรู้ตัวว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นคนที่แบบโลภ
อืม
อยากได้อะไรอ่ะ
จะไม่ได้
จะไม่ได้
อ่า
อ๋อดวง
มีหน้าอะไรอยากมีแฟนไม่มี
เอ้ยเอ้ยเข้าเรื่องนี้ยังไง
แต่ยังไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ไม่ได้ถาม
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
มายังไง ขอบคุณมากเลยที่เปิดประเด็นให้อ่ะเข้าเรื่องนี้เลยอ่ะแล้วยังไง
<laughs> โอ้ยหยุดหยุดหยุดพอแล้ว
อ่ะ
มันยังไงมันดูน้อยเนื้อต่ำใจยังไง
ขา
เออ
อืม
มันก็อย่างนั้นแหละ
อุ้ยเสียงเปลี่ยนด้วย เสียใจยิ่งกว่าผิดไม่ถูกหวยอีก
มันต้องเปลี่ยน mindset เปล่าว่าไม่อยากมีแล้วเดี๋ยวมันจะมี
จริง
เออ
งั้นบอกตอนนี้เลยว่า ไปขอหรือยัง
ขอใครคะพี่ๆมีแนะนำไหมคะ
ที่เขาไปกันพระแม่ลักษมีใดๆ
<laughs>
เออมีไหมมีไหม
พระนาง
อ๋อพระแม่ลักษมีเหรอ
เคยขอไหมเคยขอไหมเราเคย
เออ
ไม่เคยค่ะ
ขอ
ลองไปดู
ลองไหม
ไม่เคยขอเรื่องความรัก
เออ
อ๋อของงาน
ของานของเงิน
วันนี้ไปทันทีเลยไหม
เออ
เดี๋ยวก็ตึกเกสรเปิดอยู่แล้ว
เออ แสดงว่าเรารู้จุด
รู้จุดละล็อกเป้าก่อนเล็งเป้าหมาย
เขาบอกว่าจะต้องแบบเขียนให้ละเอียดนะว่าอยากได้แบบไหนอะไรเรา
เออ
list ไว้หรือยังว่าสเปคเราที่อยากได้ต้องประมาณไหน
อืม
อ๋อต้อง list อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้แนะนำดีเนาะเรามียังอ่ะ
เรามีเลฟไหมเรามีเลฟไหม
ยัง ต้องไปเปิดโทรศัพท์ให้แม่ดูเลยนะว่าอยากได้แบบนี้
เออมันต้องมีเลฟไปเปิดรูปให้แม่ดูนะ
นี่จะเอาจองกุกบีเทสไปยื่นว่าอยากได้แบบ
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ
ก็ได้ ไม่ได้ยัง
เราต้องเล็งเป้าหมายก่อนก่อนอื่นอ่ะ
ใช่
เออ
ยังไม่มีเป้าหมาย
เออ
อืม
ก็ประกาศไหมล่ะว่าเผื่อใครสนใจยังไงใช้พื้นที่สื่อเป็นประโยชน์ค่ะยาดา
อืม
เคยทำแล้วนะ
เออมีไหม
แล้ว
ไม่มีอ่ะ แสดงว่าผิดเป้าหมาย
อืม
เขาอาจจะกลัวหรือเปล่า
เออ
กลัวอะไรคะ
ไม่กล้าเข้าหาไง
หนูเหมือนอีมิงเหรอ
ไม่เราเป็นดาราดังแล้วใครเขาจะไปกล้าทักหา
เออ
ลองดู ลองดู
เออ
ค่ะ
เออสเปคสเปคไปซิเผื่อใครตรงสเปคอ่ะบอกสิ
เฮ้ย สเปคใช่ไหม
เออ
ก็ชอบคนน่ารักไงชอบคนที่เหมือนหนูอยู่ด้วยแล้วหนูก็แบบน่ารักไปด้วยอย่างเงี้ย
เออ เออ
กวนเออ
หมายถึงหนูกวนเขา
ไม่เขา
ไม่ให้เขากวน
เขากวนหน
กวน
เรา
เขาเต้นเก่งๆว่ะ
ู
เต้นที่เป็น step
อืมไม่ไปเรื่อยนะ
เต้นไปเรื่อยเต้นไปเรื่อย
ต้องบล็อกแบ็คไหมต้องบล็อกแบ็ค
บอกแบ็กเหรอคะ type หมาเด็กเหรอคะ
เออ
เออ
มันเป็น type สากลค่ะมันเป็น type สากล
จริงๆเราแพ้ไทยหมาเด็กปะ
แกล้งบ้าไปเลย
แกล้งว่า <laughs> ฮะแกล้งปวดหัวเหรอ
เออ
ก็คือยังโสดสนิทเลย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 
ค่ะ
คนคุยก็ไม่มีเหรอลูก
ไม่มี
เคยดู direct เปล่า
ฮะ
เคยดูใน direct หรือยัง
ไม่ดู
เอาไปดูเผื่อมี
เออ
หรอแกล้งแกล้งดูเนอะ
อย่าไปดูเลยไม่มีเดี๋ยวช็อกกว่าเดิม
ว้าย ก็จริงนะ
ช็อต feel เนาะ
เนาะ
อ่ะ
อืม
อืม
จบเรื่องทั่วไปแล้วขอเข้าเรื่องงานช่องนิดนึง
จ้ะ
ค่ะ
เออ
ดวงใจเทวพรหมแฟนคอนเสิร์ต after party
อ่า
อืม
ขอบคุณมากหนูยังจำชื่อไม่ได้เลยค่ะ
มา
อืม
ใกล้แล้ว
ช่องไหนใกล้แล้ววันไหน
25 สิงหาคมนี้ใช่ไหมคะแฟนคอนก็เป็นงานที่เหมือนแบบพวกเราทุกคนดวงใจเทวพรหมทั้งทุกเรื่องเนี่ยทั้ง 10เอ้ยทั้ง
อืม
5 คู่ 10 คนนะคะก็จะได้มาแบบเหมือนเป็นการขอบคุณแฟนคลับเพราะว่าก็จะล่ำลาตัวละครกันแล้วมันเหมือนเป็นแบบมันครบแล้วในซีรีส์ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะจัดงานที่มันเหมือนเป็นแบบ
ฮะ เออ อืม
after party เป็นงานแบบสนุกสนุกที่ให้แฟนคลับทุกๆคนน่ะเขาได้มาร่วมสนุกด้วยแล้วก็เหมือนเป็นแฟน มีดด้วยไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำร่วมกัน
เออ
ดู teaser คือ
ค่ะ
joy กันมากเลย
joy มากจะบอกว่า teaser ที่ออกมาเบื้องหลังคือหนูกับไมกี้เต้นเพลงยายแลมนะคะ
เออ
แต่ว่าโดน brief ว่าขอยายแลมแบบติด glam
อ่
อ๋
อ่า
า
อ
เราเลยต้องติด glam นิดนึงแต่เบื้องหลังคือยายแลม
อ่ะแล้ว ในงานจะมีไหมยายเล่มจะมาไหมในงาน
ค่ะ ไม่บอก
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
มันเป็นเซอร์ไพรส์
เออ
เออ ยายเล่มอ่ะ
ค่ะ ยัง
ไม่โชว์อื่นๆ เตรียมการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยถึงไหนแล้ว
ค่ะ ตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่เรากำลังประชุมกันอยู่ว่าใครอยากจะโชว์อะไรเพราะว่าคือทางพี่ดิวอะค่ะเขาอยากให้ทุกคนน่ะได้โชว์ศักยภาพตัวเองได้อย่างเต็มที่
อืม เออ
คือตอนเนี้ยฝั่งหญิงของเราอะค่ะก็คือนัดแนะกันแล้วว่าเราจะโชว์อะไรบ้าง
ฮะ เออ
แต่ฝั่งชายเนี่ยคือมีเรื่องพีคๆเยอะมาก
เช่น
เออ
เช่นเลยเหรอคะ
อาทิ spoil หน่อย
ความสามารถของแต่ละคนที่แบบเฉพาะบุคคลที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้มาก่อน
ค่ะ อ๋อ
ไมกี้มีอะไรที่เขายังไม่รู้อยู่อะ
เช่น กระพริบตาได้
อ่าไมกี้อืม
เออไม่อยากหลุดเลย
<laughs> รอดูรอดู
จะมี moment ฟินฟินของแต่ละคู่ไหม
เออ
ค่ะ
มีไหมคะ
ต่อถ้าคู่หนูเหรอคะ
เออ
ปณิดาเหรอคะ
เออ
ต้องไปหาจับจิ้นกันเอาเอง
อ่า
ต้องไปซูมกันเอาเองหายากนิดนึง
ทำไมอ่ะเราเป็นสายช็อตกันอย่างเดียว
เป็นสายช็อตค่ะ เป็นคู่หยุ่มอ่ะ
เออ อ๋อ
เออ
อืม
รักแบบหยุ่มหยุ่ม
รักรักแบบหยุ่ม
อ่ะโอเคก็ถือว่าเดี๋ยวไปเจอกัน25
ๆไปเจอกันได้ที่ 25 สิงหาคมค่ะ
เปิดขายบัตรแล้วหรือเปล่า
ใกล้จะเปิดละค่ะ ใกล้จะเปิดละ
เออเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เองค่ะ
เดี๋ยวรู้เอง
ถามก่อน
ตามข่าวเอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ